สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนัง Ultra Violet สวยสังหาร จะเป็นอย่างไรเมื่อโลกมนุษย์ถูกแบ่งออกเป็นสองเผ่าพันธุ์ ร่วมเดินทางไปกับไวโอเลตสายลับ Vampire สุดแกร่ง กับปฏิบัติการชิงอาวุธสังหาร ก่อนเริ่มทำภารกิจ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เปิดมาฉากแรกจะได้พบกับการบุกจู่โจมศูนย์วิจัยของกลุ่มผู้ชายชุดดำ กลุ่มผู้ชายชุดดำได้ทำการฆ่านักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในศูนย์วิจัยจนตายหมด และได้ทำการบุกเข้าไปด้านใน ส่วนลึกที่สุดของศูนย์วิจัย บริเวณด้านในสุดของศูนย์วิจัยจะเป็นแหล่งที่ใช้เก็บเลือดเป็นจำนวนมาก เมื่อเข้าไปถึงด้านในก็มีพวกกาดเป็นจำนวนมากมาล้อมเขา และกระหน่ำยิงพวกเขาจนตายทั้งหมด เมื่อชายชุดดำถูกกำจัดจนหมด ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าศูนย์วิจัย เข้ามาสำรวจศพของชายชุดดำและพบว่าศพพวกนี้คือศพของพวก Vampire เขาได้บอกต่อว่าพวก Vampire นั้นมีเทคโนโลยีที่ใช้ในการบีบอัดวัตถุเข้าร่าง มันช่างยอดเยี่ยมจริงๆ แต่ไม่น่ามาตายแบบนี้ จากนั้นเขาก็พูดเบาๆว่ามันไม่น่าจะมาเอาเลือด ทันใดนั้นเองเขาก็ถอดถุงมือออก ปรากฏว่ามีเลือดของพวก Vampire ติดที่ผิวหนังของเขา เมื่อเห็นดังนั้น หัวหน้ากาดก็ฟักปืนมายิงผอ.ตายทันทีและพูดว่าถึงที่ตายแล้ว คุณเป็นคนติดเชื้อ จากนั้นหนังก็เล่าถึงโลกแห่งนี้ว่า นานมาแล้วมีนักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบเชื้อโรคตัวใหม่ ซึ่งทำให้มนุษย์กลายเป็น Vampire มีพลังและความสามารถเหนือมนุษย์ อีกทั้งยังสามารถเดินฝ่าแสงอาทิตย์ได้ การแพร่ขยายเป็นไปอย่างรวดเร็ว แต่ในที่สุดรัฐบาลก็สามารถกักกันผู้ติดเชื้อไว้ในอาคารได้ จากนั้นหนังก็เล่าถึงไวโอเลตซึ่งเป็นตัวเอกของเรา เธอบอกว่าวันแรกที่เธอท้อง รัฐบาลได้เข้ามาบอกว่าลูกของเธอติดเชื้อ รัฐบาลได้ฆ่าสามีของเธอ และพาเธอไปทำแท้งออก จนเธอนั้นเสียลูกของเธอไป จนในที่สุดเธอก็กลายเป็นผู้ติดเชื้อที่เข้าร่วมกับกลุ่มต่อต้านรัฐบาล และหนังก็ตัดมาในฉากผู้นำของฝั่งมนุษย์ ตอนนี้เขากำลังวางแผนที่จะใช้อาวุธที่ทำลายพวก Vampire ให้สิ้นซากในครั้งเดียว โดยเขาได้จ้างคนส่งของให้มานำอาวุธชิ้นนี้ไปให้กองทัพ โดยนางเอกของเรานั้นได้ปลอมตัวมาเป็นคนส่งของ ก่อนที่เธอจะเข้าไปรับพัสดุนั้น เธอต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบเป็นจำนวนมาก เพื่อให้แน่ใจว่าเธอไม่ใช่พวก Vampire ในระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบนั้นเป็นไปอย่างยุ่งยาก และต้องเจาะเลือดของเธอออกมา เพื่อตรวจสอบหาแอนติเจน Vampire ที่อยู่ในเลือด เมื่อผ่านขั้นตอนการตรวจสอบที่แสนจะยุ่งยากเรียบร้อย เธอก็เข้าไปสู่ด้านในเพื่อเตรียมรับพัสดุนำไปส่งให้กองทัพ โดยมีด็อกเตอร์คนหนึ่งนำพัสดุมายื่นให้เธอ ในระหว่างขั้นตอนการสุดท้ายก่อนที่จะส่งมอบพัสดุนั้น ผู้จัดส่งสินค้าตัวจริงก็มาถึง เขาได้แสดง ไอ ดี ให้ทหารดู จากนั้นทหารก็รีบกดสัญญาณเตือนภัยทำให้นางเอกของเราต้องจัดการกับบอดี้การ์ดที่อยู่ตรงนั้นทั้งหมดและแย่งพัสดุมาเป็นของตัวเองเธอได้ทำการหนีออกจากตึก ในระหว่างที่จัดการการ์ดชุดแรกเสร็จนั้นก็มีทหารเพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆเธอได้ฉีดยาให้ร่างกายของตัวเองยานั้นจะทำให้เธอสามารถใช้พลังได้อย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันนั้นเธอก็จัดการทหารที่อยู่ด้านหน้าจนหมดและหนีขึ้นมาบนตึกได้สำเร็จเมื่อขึ้นมาถึงด้านบนเธอก็ถูกทหารเป็นจำนวนมากเข้ามาล้อมเอาไว้เธอได้ใช้ดาบสั้นที่ดึงออกมาจากร่างกายและเปลี่ยนสภาพตัวเองอีกครั้งทำให้สามารถจัดการทหารได้จนหมดจากนั้นนางเอกของเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกมาที่ด้านหน้าตึกและมอเตอร์ไซค์ได้ไต่เข้าไปบนตึกในระหว่างนั้นเธอได้คุยกับพรรคพวกของเธอ หัวหน้าของไวโอเลตนั้นได้กำชับเธอว่าให้เธอพาพัสดุมาหาเขาโดยตรงที่ตึกและระหว่างนี้ห้ามเปิดดูพัสดุโดยเด็ดขาดตัวพัสดุนั้นเป็นอาวุธที่อันตรายมากถ้าไม่สามารถที่จะพามาที่นี่ได้ให้ทำลายทิ้งซะ ด้วยคำสั่งของหัวหน้าของเธอทำให้ไวโอเลตนั้นเคลือบแคลงใจเป็นอย่างมากในที่สุดแล้วไวโอเลตก็ตัดสินใจที่จะเปิดพัสดุดูก่อน เมื่อเธอเปิดออกมาเธอก็ต้องตกใจเพราะว่าด้านในนั้นเป็นเด็กประมาณสิบขวบจากนั้นเธอก็ตัดสินใจปิดกล่องพัสดุลงจากนั้นเธอก็นำกล่องพัสดุไปให้หัวหน้าของเธอและเธอก็บอกว่าจริงๆข้างในมันคือเด็กหัวหน้าของเธอก็บอกว่ามันคือทั้งเด็กทั้งอาวุธนั่นแหละที่นี่ไม่มีธุระของเธอแล้วเขาจึงไล่เธอกลับไปเมื่อเธอเดินออกมาเธอก็รู้สึกไม่สบอารมณ์เธอได้พาเด็กนั้นไปซ่อนไว้แล้วจากนั้นหัวหน้าของเธอก็ได้ทำลายกล่องและพบว่าด้านในนั้นมันเป็นเพียงภาพลวงตา เขาได้สั่งว่าให้ลูกน้องของเขาทั้งหมดนั้นร่วมกันไล่ล่าไวโอเลตเพื่อที่จะนำตัวเด็กกลับมาให้ได้ เมื่อนางเอกของเราไปถึงด้านบนตึกก็ต้องปะทะกับแก๊งมาเฟียจีนที่อยู่ด้านบนซึ่งนางเอกของเรานั้นมี skill หลบที่ยอดเยี่ยมทำให้แก๊งมาเฟียทั้งหมดตายหมดทันทีเมื่อการต่อสู้จบลงนางเอกของเราก็พาเด็กหนีออกจากตึกได้ เมื่อหนีออกมาได้ก็ต้องมาเจอกับคาร์ดินาลซึ่งเป็นหัวหน้าของผู้นำฝั่งมนุษย์คาร์ดินาลบอกว่าเด็กคนนั้นเป็นเพียงผักไม่สามารถพูดได้เขานั้นเป็นคนนิ่งของตัวเองเขาอยากได้เด็กคนนั้นคืนแต่ในที่สุดแล้วไวโอเลตก็พาหนีไปได้อีกครั้งในระหว่างที่พาเด็กคนนี้หนีไวโอเลตก็ได้รู้ว่าเด็กคนนี้ชื่อว่าซิกเป็นมนุษย์ทดลองซึ่งเขานั้นมีความฉลาดมาก ไวโอเลตเธอได้พาเด็กคนนั้นไปหาเพื่อนของเขาที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เพื่อนของเขานั้นบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบให้ว่าเด็กคนนี้คืออะไรกันแน่ทันใดนั้นเองเด็กคนนั้นก็ได้ยื่นแขนมาให้เจาะเลือดซึ่งไวโอเลตเห็นแขนเด็กนั้นมีรูเจาะเป็นจำนวนมากเธอถึงกับต้องบิดหน้าหนีตัดมาจะเป็นฉากที่คาร์ดินาลนั้นเข้าไปคุยกับหัวหน้าพวก Vampire และบอกว่าให้หัวหน้าพวก Vampire ร่วมมือกับเขาและพวก Vampire ทั้งหมดจะรอด และในฉากถัดไปจะได้เห็นเพื่อนของไวโอเลตที่เป็นนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเลือดของซิกนั้นไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับ Vampire เลย เลือดนั้นเป็นภัยต่อเหล่ามนุษย์ด้วยซ้ำจากนั้นเพื่อนไวโอเลตก็บอกว่าซิกได้เขียนสูตรอะไรสักอย่างไว้บนกระดาษและยื่นให้เขาไว้สักวันมันต้องสามารถเป็นประโยชน์ได้แน่ ในที่สุดแล้วไวโอเลตก็ตัดสินใจที่จะให้ซิกหนีไปเพียงลำพังโดยเธอให้เงินเขาไว้และบอกกับซิกว่าเดี๋ยวฉันจะไปเป็นตัวล่อให้เธอหนีไปก่อนได้เลยจากนั้นซิกก็บอกกับไวโอเลตว่าลาก่อนนะไวโอเลตและเขาก็ใช้ผ้าปิดปากเดินหายไปในฝูงชนส่วนของไวโอเลตนั้นก็รู้สึกไม่ชอบใจกับความคิดของตัวเองสักเท่าไหร่และในที่สุดไวโอเลตก็ได้ตัดสินใจกลับไปตามหาซิกและได้พบเขาแอบอยู่ที่ห้องลับด้านหนึ่งระหว่างที่ไวโอเลตจะเข้าไปหาซิกนั้นก็ได้มีมือสังหารมาจับตัวซิกไปก่อนเมื่อไวโอเลตตามเข้าไปใกล้ๆก็ได้พบว่าพวก Vampire ของตัวเองนั้นได้ย้ายไปเข้าข้างกับฝ่ายคาร์ดินัลแล้วพวก Vampire นั้นได้ยิงปืนใส่ไวโอเลตไวโอเลตนั้นได้ตามไปจนถึงรังของพวก Vampire และได้เข้าไปต่อสู้กับลูกน้องพวก Vampire เป็นจำนวนมากจนในที่สุดก็ได้เจอกับหัวหน้า Vampire หัวหน้า Vampire ได้บอกกับไวโอเลตว่าถ้าเธอเข้ามาฉันจะปล่อยเจ้าเด็กนี้ให้ร่วงลงที่ก้นบ่อก้นบ่อนั้นมีแต่หนามแหลมจากนั้นเขาก็สั่งให้ลูกน้องเขาจัดการกับไวโอเลตในระหว่างนั้นเองไวโอเลตไม่ได้ฟังจนจบเธอได้เข้าไปจัดการกับเหล่าบรรดาลูกน้อง Vampire จนตายเรียบ เมื่อเหล่าลูกน้อง Vampire ตายหมดเรียบร้อยเธอก็ได้เข้าไปปะทะกับหัวหน้า Vampire แต่สู้กันไม่ได้กี่ยกเธอก็จัดการใช้ดาบเสียบเข้าที่คอหัวหน้า Vampire จนเขาตายคาที่จากนั้นไวโอเลตก็ได้ช่วยซิกขึ้นมาจากบ่อและได้พบความจริงว่าซิกนั้นเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วเขานั้นกำลังใกล้จะตายทันใดนั้นเองคาร์ดินัลก็ได้ปรากฏตัวมาเป็นภาพโฮโลแกรมและได้บอกกับไวโอเลตว่าเธอทำอะไรไม่ได้หรอกเธอพาเขามาที่นี่ฉันจะช่วยเขาเอง เมื่อไวโอเลตไปถึงที่ด้านหน้าของสภาฝั่งมนุษย์ก็ได้พบกับคาร์ดินัลและลูกน้องเป็นจำนวนมาก เมื่อการเจรจาไม่ได้ผลเขาก็สั่งให้ลูกน้องจัดการกับไวโอเลตไวโอเลตซึ่งต่อสู้มาอย่างยาวนานจนเธอนั้นร่างกายบอบช้ำเป็นอย่างมากในศึกครั้งนี้เธอนั้นได้พ่ายแพ้คาร์ดินัลนั้นได้สั่งให้ลูกน้องพาตัวซิกเข้าไปด้านในเพื่อเตรียมขั้นตอนการผ่าชำแหละส่วนศพของไวโอเลตนั้นให้นำไปกำจัดได้เลย เมื่อไวโอเลตของเราลืมตาตื่นขึ้นก็พบว่าเขาอยู่ที่ห้องวิจัยของเพื่อนของเขาเพื่อนของเขาได้บอกว่าเขาได้ติดสินบนคนทำลายศพและพาเธอมาที่นี่เพื่อฉีดยากระตุ้นให้เธอสามารถฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้งเขาได้เล่าต่อว่าฉากที่ไวโอเลตช่วยเด็กเอาไว้นั้นได้ถูกถ่ายทอดไปทั่วโลกทำให้สถานภาพของรัฐบาลเริ่มที่จะไม่มั่นคง ในที่สุดนั้นไวโอเลตนั้นได้ตัดสินใจที่จะบุกเข้าไปช่วยซิกอีกครั้ง เธอได้เตรียมอาวุธเป็นจำนวนมากใส่เข้าไว้ในร่างกายของเธอ ครั้งนี้เธอกลับมาด้วยสภาพที่พร้อมกว่าเก่า เตรียมที่จะปะทะกับลูกน้องของคาร์ดินาล ในฉากถัดมาจะเป็นฉากที่ซิกกำลังเตรียมที่จะถูกผ่าร่าง เพื่อนำแอนติเจนที่อยู่ในเลือดทั้งหมดออกมา จากนั้นก็มีทหารคนหนึ่งวิ่งมาแจ้งกับคาร์ดินาลว่า แย่แล้วครับ ท่านรอง ตอนนี้ไวโอเลตนั้นได้บุกมาถึงที่ด้านหน้าแล้วครับ คาร์ดินาลนั้นได้ตกใจเป็นอย่างมาก ไวโอเลตนั้นได้บุกอย่างหนักหน่วงจนเข้ามาถึงด้านใน จนในที่สุดเธอก็สามารถจัดการกับทหารองครักษ์ทั้งหมดได้ เมื่อเธอบุกเข้าไปด้านในสุดของชั้นห้องทดลอง ก็ได้พบกับคาร์ดินาลที่ดักรอเธออยู่ที่นั่น และในฉากต่อไปจะได้เห็นไวโอเลตซึ่งปะทะกับคาร์ดินาล ซึ่งคาร์ดินาลนั้นได้ใช้อาวุธออกมาจากร่างกายของตัวเอง ซึ่งตรงนี้ทำให้ไวโอเลตเริ่มรู้สึกสงสัยในตัวคาร์ดินาล หลังจากนั้นคาร์ดินาลก็สั่งให้ทั้งหมดปิดประตูลงมาทำให้เกิดความมืดที่ด้านในห้อง จากนั้นคาร์ดินาลก็ได้เล่าว่าจริงๆเขานั้นคือนักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบเชื้อคนแรก และเขาได้เป็นผู้กลายสภาพเป็นคนแรก โดยสภาพที่เขากลายมานั้น เขาสามารถมองเห็นได้ในความมืด ไวโอเลตนั้นได้ตกใจมาก เพราะไม่คิดว่าคาร์ดินาลจะเป็น Vampire จากนั้นไวโอเลตก็ได้จุดไฟที่ดาบของเธอขึ้นมา และในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้ คาร์ดินาลถึงแม้จะมองเห็นในความมืด ก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับไวโอเลตได้ ซึ่งไวโอเลตนั้นมีทักษะของนักฆ่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ไวโอเลตนั้นเธอได้หาจังหวะและจัดการเผด็จศึกคาร์ดินาล โดยได้ผ่าเขาออกเป็นสองซีกทำให้เขาขาดใจตายทันที หลังจากการต่อสู้จบลง ไวโอเลตก็ได้พาซิกขึ้นมาที่ดาดฟ้า ส่วนซิกก็ได้ฟื้นขึ้นมาและบอกกับไวโอเลตว่า เรามีทางรักษานะ ต่อไปนี้จะไม่มีผู้ติดเชื้ออีกต่อไป เมื่อซิกพูดจบก็ตัดมาในฉากที่ไวโอเลตพาซิกขี่มอเตอร์ไซค์และหนีออกมาจากเมืองของพวกมนุษย์ และสปอยหนัง Ultra Violet ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ ขอบคุณครับ